ทอดมันปลากรายสำเร็จรูปสูตรดั้งเดิมขนาด 500 กรัม ทอดมันปลากรายรสเด็ดจัดจ้าน หอมกลิ่นเครื่องพริกแกง เพียงฉีกซองแล้วเวฟอุ่น ก็พร้อมทาน ขนาด 500 กรัม ในราคาเพียง 209 บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อ 3 ห่อแถมฟรี น้ำจิ้มขนาด 250 มิลลิลิตร 1 ขวดในราคาเพียง 627 บาท แถมส่งฟรีไปเลย
สวิตเซอร์แลนด์เปลี่ยนท่าทีค่ะ ไม่อนุญาตให้เยอรมนีนำกระสุนส่งต่อให้ยูเครน หลังถูกรัสเซียหมายหัวขึ้นบัญชีดำ 24 เมษายนค่ะสำนักข่าวซอนแท็กไซตุงของสวิตเซอร์แลนด์ได้เปิดเผยถึงข้อมูลจากโฆษกสำนักเลขาธิการกิจการเศรษฐกิจสวิตเซอร์แลนด์หลังจากที่ทางการเยอรมนีได้ติดต่อมาถึง2ครั้งเพื่อขออนุญาตส่งต่อเครื่องกระสุนที่ได้รับจากสวิตเซอร์แลนด์ไปให้แก่ยูเครน ซึ่งทางด้านของ SECO ค่ะก็ได้ให้การปฏิเสธไปแล้วทั้งสองครั้งเนื่องมาจากว่าสวิตเซอร์แลนด์มีสถานะเป็นกลางและมีกฎหมายที่ห้ามการส่งออกอาวุธเพื่อใช้ในสงคราม แม้ว่าก่อนหน้านี้ค่ะสวิตเซอร์แลนด์จะอายัดทรัพย์สินของรัสเซียมูลค่ารวม 5,750 ล้านฟรังก์สวิสหรือกว่า 200,000 ล้านบาทเพื่อร่วมกระแสคว่ำบาตรรัสเซียที่บุกโจมตียูเครนถือว่าเป็นการฉีกกฎการวางตัวเป็นกลางจนทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากทำให้ถูกรัสเซียขึ้นบัญชีดำหมายหัวรายชื่อประเทศที่ไม่เป็นมิตรนอกจากนี้ค่ะทางด้านของรัสเซียก็ยังได้ตอบกลับประเทศที่ไม่เป็นมิตรโดยการประกาศจากสภาสูงรัสเซียให้ประธานาธิบดีปูตินสามารถใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลข้ามทวีปทางยุทธศาสตร์และอาวุธไฮเปอร์โซนิกติดหัวรบนิวเคลียร์ที่มี 6,000 หัวรบให้เขามีอำนาจสั่งกองทัพรัสเซียยิงหัวรบนิวเคลียร์ใส่ชาติที่เป็นภัยคุกคามต่อรัสเซียได้หลังจากประกาศนี้ออกมาท่าทีของสวิตเซอร์แลนด์เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงพร้อมทั้งได้มีการประกาศให้เทศบาลทุกแห่งต้องสร้างบังเกอร์หลบภัยอาวุธนิวเคลียร์ใต้ดินสำหรับให้ประชาชนใช้อยู่อาศัยยามจำเป็นน่าจะเล็งเห็นแล้วว่าการร่วมมือกับสหรัฐในการใช้มาตรการคว่ำบาตรและไม่เป็นกลางอาจจะส่งผลเสียกับประเทศตัวเองได้ค่ะ มีสินค้าชุมชนเพื่อสังคมแบ่งปันมานำเสนอกันอีกแล้วค่ะวันนี้เป็นบ๊วยเชอรี่นะคะซึ่งทำจากเชอรี่แดงแช่อิ่มกรอบอร่อยเปรี้ยวอมหวานต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าเจ้าบ๊วยเชอรี่ตัวนี้เนี่ยไม่แต่งสีและกลิ่นไม่มีสารกันบูดค่ะได้รสหวานจากธรรมชาติและก็ได้คุณค่าจากเนื้อเชอรี่แท้ 100% ซึ่งก็เหมาะกับการกินเล่นยามว่างค่ะต้องมีติดบ้านกันไว้เลยค่ะรู้พนักงานออฟฟิศไม่รู้จะทานอะไรก็ทำงานไปทานตัวนี้ไปเพลินๆแนะนำเลยค่ะมาในราคา 129 บาทเท่านั้นกับขนาด 200 กรัม โปรโมชั่นพิเศษค่ะ 3 กระปุกเพียง 359 บาท ส่งฟรีไปเลย